ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนภัทร โพเผือกค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจ้าขาค่ะ
น้องเจ้าคะจบจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนมารีวิทย์พัทยาค่ะ
น้องสอบติดคณะอะไรมหาลัยอะไรคะ
คณะทันตแพทย์มหาลัยรังสิตค่ะ
ความรู้สึกหลังสอบติดเป็นไงบ้างคะ
พอผลออกมาว่าติดทันตแพทย์ก็รู้สึกดีใจค่ะ
เพราะอะไรเราถึงเลือกเรียนที่ม.รังสิตคะ
ม.รังสิตมีเทคโนโลยีและการเรียนการสอนที่ทันสมัย แล้วก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ
น้องมีเทคนิคอะไรที่ทำให้สอบติดบ้างคะ
คือหนูลงสมัครคอร์สของ MST MED ค่ะ ก็เป็นการติวคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องของข้อสอบต่างๆ ที่จะมาสอบในวันที่สอบค่ะ
แล้วที่เรามาเรียนเทรนวันนี้ได้รับอะไรบ้างคะ
ก็ได้รับทั้งความรู้แนวทางการสัมภาษณ์ยังไงให้ถูกใจกรรมการ แล้วก็การเรียบเรียงคำพูดค่ะ
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่สนใจจะมาเรียนที่นี่บ้างคะ
ถ้ายังไม่หมดโอกาสก็อยากให้ลองคว้าโอกาสนั้นไว้โดยที่อย่าหยุดหวังค่ะ
ฝากให้กำลังใจสำหรับคนที่ยังสอบไม่ติด
ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่วันของเราแต่วันข้างหน้าก็ยังมีโอกาสอยู่ ขอให้คว้าโอกาสให้ดีที่สุดค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ค่ะ